สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องคนขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ช่องคนขายเหรียญก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับทางช่องของเราได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วนะครับ เดิมทีก็ทางช่องของเราก็มีแต่ขายนะครับ แลกเหรียญมาคัด แล้วก็พบเจอเหรียญที่ขายได้ ทางช่องของเราก็มารีวิวขายมาไลฟ์สดขาย คลิปวิดีโอนี้ทางช่องคนขายเหรียญ ชาแนล ก็จะมาแนะนำนะครับ ให้นักธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายได้รับรู้เกี่ยวกับเหรียญที่ทุกคนจำเป็นนะครับ คือถ้าหากว่าห้างร้านนะครับ ห้างร้านที่จำเป็นต้องใช้เหรียญในการทอนลูกค้านะครับ ต้องการอยากจะได้เหรียญนะครับ ทางช่องของเราก็ยินดีนะครับ แล้วก็มีเหรียญให้ท่านแลกรับส่งนะครับ ส่งถึงที่นะครับ ก็ถ้ามีความจำเป็นต้องการก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ติดต่อมาทางไลน์เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก ทักมาได้นะครับ มีเหรียญให้ท่านแลกตั้งแต่ หนึ่งบาท ห้าบาท สิบ บาท เป็นเหรียญรวมนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ทางช่องของเรารับแลกเหรียญเช่นกัน อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปทางร้านขายส่งนะครับ ร้านขายส่งที่มีเหรียญเยอะๆ ลูกค้าเอาเหรียญมาจ่ายค่าสินค้า ถ้าหากว่ามันเยอะไม่อยากจะเก็บ ก็ติดต่อมาทางช่องของเรารับแลกนะครับ รับแลกสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าหากมี นะครับก็ติดต่อมาได้ทักมาได้นะครับ รับแลก ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท รับแลกหมด นะครับ ยกเว้น เหรียญ มันชำรุดเท่านั้นที่ทางช่องของเราไม่ได้รับแลก นะครับ ก็ประกาศ ให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ ทางช่องของเราก็ ยัง มีข่าวประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จำเป็น ไม่มีเหรียญไปทอนลูกค้าไม่ว่าจะเป็นห้าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง ร้านขายส่ง เหรียญเยอะลูกค้าเอาเหรียญมาจ่ายค่าสินค้าเหรียญเยอะ ต้องการอยากจะแลกแบงก์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องของเราได้นะครับ ช่องของเราก็ยินดีรับแลก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบ้านเหรียญวัดเหรียญโรงเรียน ทางช่องของเราก็รับแลกนะครับ ครับก็มาดูเหรียญนะครับที่ทางช่องของเรา แลกมาคัด เจอนะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า สวยนะครับ แต่สวยกว่านี้ก็คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็มาดู นะครับ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า เป็นเหรียญ ปั๊มขยื่น นะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ ในวงการเขานิยม นะครับมีราคาซื้อขาย เหรียญนี้ราคา ตั้งแต่ห้าร้อยบาทจนถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้ปั๊มขยื่นแบบนี้ นะครับทางช่องของเราก็ได้ พบเจอ ก็เอามา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ